เตาอบถ่านถัง200ลิตร อันนี้คือผลผลิตที่ได้จากเตาอบถ่านของเรานะ เป็นถ่านคุณภาพครับถ่านไร้ควันนะครับ ไม่เชิงไร้ควันครับควันน้อยครับควันน้อย อันนี้ก็คือ วัตถุดิบที่เรา ได้จากหลังจากการอบนะครับ เป็นถ่านไม้กระถินนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เอาออกมาใส่กระสอบ อันนี้ก็คือฐานเตาที่เราออกแบบมาใหม่ ซึ่งมีความหนาประมาณ10 มิลนะ เป็นเหล็กแผ่น นี่ขนาดหนา10 มิลนะ เหล็กยังโค้งงอนะครับโดนไฟจากฟืนนี่นะครับ อันนี้ก็คือฉนวนกันความร้อนแบบประหยัด ได้ถ่านเหมือนกันครับ สังกะสีเนี่ย ทำให้ได้ถ่านแบบนี้นะ หนึ่งถังนี้ก็จะได้ถ่านประมาณสองกระสอบกว่านะกระสอบถุงน้ำแข็งนะฮะ2 กระสอบนิดๆ อันนี้แบบเรียงแบบ ไม่ได้เรียงแบบสวยงามนะคือจับเทจับเทเลยก็จะประมาณ2 กระสอบ2 กระสอบ กว่า แต่ถ้าเรียงสวยๆก็อาจจะมี3ขึ้นอยู่กับ ไม้ที่เราจะเอาลงถังด้วยถ้าไม้เราตัด สั้นๆนะถ้าตัดสั้นๆมันจะได้เยอะแต่ถ้าตัดยาวๆแบบเนี้ยมันก็จะได้ประมาณใส่ถุงได้น้อย แต่ไม่ต่ำกว่า2ครับไม่ต่ำกว่า2อันนี้ก็คือถัง ที่เราจะมาสร้างเป็นเตาอบถ่านนะ เดิมที ผมออกแบบให้ รูแก๊สมันทะลุออกมา ด้านล่าง แต่พอเอาไปใช้งานจริงนะรูแก๊สที่ทะลุออกมาด้านล่างเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้กับ ตูดเตาเรา มันทำให้ตูดเตาเราบิดเบี้ยวมากเวลาไม้มันคายแก๊ส ทำให้ตูดเตาเราไม่ค่อยทนนะ ทีนี้ผมก็จะออกแบบใหม่โดยผมจะปิดรูตรงนี้ ผมใช้ ทางเดินแก๊สเนี่ยวิ่งเข้าไปหาเจ้าตัวไส้กลางเลยหรือเข้าหาแกนกลางของเรา เพื่อลดปัญหา ตูดเตาชำรุดนะครับ อันนี้ก็เชื่อมแปะไว้นะ